หลังจากน้ำท่วมใช่ไหมคะมันก็จะมีอะไรเยอะ ขยะ ที่นักเรียนถืออยู่ในมือเนี่ยขยะหรือเปล่าเวลาน้ำลด ใช่ไหมคะ นักเรียนจะทำอะไรได้บ้าง ถ้าเอามาทำเป็นงานประดิษฐ์เพื่อจะหารายได้ ที่ครูมีให้ดูนะคะ อันนี้คือ ขวดเหมือนกันแต่ว่าเป็นขวดสี เราก็สามารถเอามาทำได้โดยไม่ต้องย้อมสีอันนี้เอามาทำเป็นอะไรได้ ปลูกต้นไม้ใช่ไหมคะถ้าปลูกได้ดีขายได้ ได้ไหม ถ้านักเรียนเอาขวดนี้ไปชั่งกิโลขาย รายได้มันราคามันจะ น้อยแต่ถ้านักเรียนเอามาประดิษฐ์แล้วเอาไปขายมันจะเพิ่ม รายได้ให้กับนักเรียนนะคะทีนี้ขวดที่จะให้ทำเนี่ย วันนี้จะให้นักเรียนทำสองส่วน อันนี้อะไร ใครรู้มั่ง อันนี้ปลูกต้นไม้ไหม โอ้ยไม่มีคนเก่งเลยเหรอ อ่ะถ้าแยกสองส่วนพอนึกออกไหม ทำอะไรคะ มันก็จะได้สองอย่าง คืออันนี้กับอันนี้ นะคะ อยากทราบวิธีทำไหม วิธีทำนะคะครูมีหนังสือให้นักเรียนดูเดี๋ยวจะสาธิตนักเรียนดู ส่วนแรกเนี่ย เราจะเอามา ตัด อุปกรณ์ของมันก็ที่ขวดของนักเรียนนะคะ ขวดอันนี้คือหัวแรง นะคะ หัวแรงเนี่ย มันต้องใช้ความร้อนเพราะมีปลั๊กเสียบดังนั้นเวลาใช้เนี่ยนักเรียนจะต้องระมัดระวังตั้งก็วางที่ไหนคะ วางไว้ในถาดในชามกระเบื้องหรือแผ่นกระเบื้องก็ได้เมื่อวานนี้เสียไปแล้ว2 เครื่อง นักเรียนก็ตัดขวด ตัดขวดก็จะตัดเป็น2 ชิ้นอย่างนี้ ส่วนบนจะไว้ทำดอกส่วนล่าง จะ ทำตัวกระถาง วิธีตัดเสร็จก็ให้นักเรียนเนี่ย วัด เอากระดาษมา1 แผ่นพับครึ่ง ทำไมต้องพับครึ่งทราบไหมคะ โอ้ไม่มีคนตอบเลย เราจะแบ่งกลีบมันยังไงเนี่ยกลีบบนกับกลีบล่างเราจะแบ่งยังไงคะถึงจะให้มันเท่ากันใช้คณิตศาสตร์ของเธอเข้าช่วยหน่อยเจ้ ถ้านักเรียนเอาไม้ทัดมาวัดอันเนี้ย วัดได้ไหม ได้ไหมคะ เราจึงใช้กระดาษ มาวัดเอาให้มันชนกันพอดี นะคะ และนักเรียนก็ขีด แล้วก็พับส่วนนี้ตัดออก และที่ต้องสองชั้นก็เพราะว่า กลีบนี้กับกลีบตัวกระถางกับกลีบดอกเท่ากันไหม เท่าไหมคะ ไม่เท่า เราจะแบ่งให้มันเท่ากันทุกช่องเราก็จะต้องใช้ถ้านักเรียนใช้วัดแล้วก็เอามาหารกันก็ได้ แต่วิธีที่สะดวกที่สุดก็คือ เอากระดาษเนี่ย มาพับ อันนี้ก็ได้สองส่วนใช่ไหมคะ พับอีกก็เป็นเท่าไหร่4พับอีกก็เป็น8ก็คืออันนี้ นี่ครูตัดแล้ว กระดาษที่พับ นักเรียนพับกระดาษเสร็จ ก็จะได้ถ้าเป็นของใบไม้เอา6ส่วนนะคะ6ส่วนแล้วก็นักเรียนวาดออกแบบลายของใบไม้ พอออกแบบลายของใบไม้เนี่ยประมาณ3ใบก็พอ นักเรียนก็เอามาตัด เอามาใส่ในขวดนี้ โดยเวลาออกแบบนะคะนักเรียนต้องขีดเส้นฐานล่าง